ไงคะวันนี้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
เร็วมากเลยครับ คือคิดว่าตอนถ่ายน่าจะนานกว่าตอน on ครับผมทุกคนก็10 EP ครับ วันนี้ EP สุดท้ายแล้วก็เป็นบทสรุปของ Burnout Syndrome นะครับเพราะว่ารักคนหมดไฟก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆครับ แล้วก็ หลายคนก็อาจจะคาดเดาไว้ต่างๆ นานาว่าตอนจบจะเป็นยังไงครับ มันก็มีหลากหลายรูปแบบมีคนที่วิเคราะห์มาได้ลึกซึ้งลึกจนพี่นุชี่ยังนึกไม่ถึงก็มี
ลึกเกิน
นะฮะบางทีก็ลึกไปแต่ว่าก็อยากให้ดูกันว่าวันนี้บทสรุปจะเป็นยังไงครับ
แต่ว่าเราแต่ละคนอ่านโซเชียลเลยเห็นที่แบบเป็นแฟนวิเคราะห์
นี่ครับคนนี้เลยคนนี้ตัวดีเลยครับ
ใช่ ไม่เราก็ชอบดูไงกันที่จริงกันชอบดู react มากเพราะเราอยากรู้ว่าตอนที่เราแสดงไปหรือเล่นไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเวลาแบบว่าคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็ชอบเข้าไปอ่าน
การชอบเขา feedback อันไหนมากที่สุด
อุ้ยเอาจริงๆ
ชอบทุกอันชอบทุกอัน
จำไม่ได้เพราะว่าเยอะเยอะมากเราก็จะจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าชอบดูกันชอบดู react แบบของคนอะไรเงี้ยครับใช่ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงเหมือนที่เรารู้สึกไหมหรือว่าอะไรเงี้ยใช่
อ่ะลองไล่ความรู้สึกของแต่ละคนละกันค่ะว่ามาถึงตอนจบวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากไหน โตะเลยก็ได้ค่ะ
ของโตก็จริงๆมัน จบแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยว่าได้เล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
โอ้ยโตขอบคุณมากครับ
จริงๆเพิ่งเคยครั้งแรกเลยที่ร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เป็นครั้งแรกกับพี่นุชี่ด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากให้มันออกมาดีและ สุดท้ายแล้วมันก็คือออกมาดีมากๆตามที่ทุกคนได้ติดตามมาจนถึง EP 10ใกล้10แล้วอย่างเงี้ยก็
วันนี้สิ
โห ใช่ครับ10วันนี้ก็
อ๋อยังไม่ออนไง
นั่นแหละครับ ยังไม่ on ยังไม่
อืม
on
พี่เต๋อไม่ผิด
ใช่ใช่ใกล้ละ
ใกล้ละ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนติดตาม ทุก EP เลยครับผม
ค่ะ
มีใครที่ทำให้ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ทุกคนได้ไหม
เออ
รวมถึงพี่นุชี่เลยฮะ
ดีที่ตอบว่าทุกคนกูกลัวบอกไม่มี
ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดตามผลงานของทุกคนมาอยู่แล้วใช่ครับ
อืม อืม
อยากพูดถึงใครเป็นพิเศษไหมคะ
อ่ะพูดถึงหนูพูดถึงหนูไปพูดถึงหนูพูดถึง
เออเออเออ ใกล้ตัวก็พูดหน่อยเลย
เอาพี่นุชี่ดีกว่า
<laughs> พี่ ยังไงวะยังไงวะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคโอเค
ก็พี่นุชี่ก็คือผมได้เขาเรียกว่าไงอ่ะได้ยิน <laughs> การกำกับของเขา มาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่ากลัวเขาแบบว่ามีผลงานที่ดีแล้วทีเนี้ยพอมาแสดงกับพี่นุชี่เล่นกับพี่นุชี่อะไรเงี้ยกลัวจะแบบทำออกมาไม่ดีแต่ว่าพี่นุชี่ก็
ค่ะ
ช่วยให้ตัวละครของเบนออกมาได้ดีมากๆใช่
เอมี่
นั่นแหละ
ครับของหนูก็คือเท่าที่หนูดูผ่านไทม์ไลน์หนูรู้สึกว่าหนูดีใจกับพี่ๆนักแสดงหลักมากกว่าค่ะตัวบทละครหนูมันไม่ค่อยได้มีอะไรมากแต่ว่า
แต่มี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 
ใช่ใช่ไม่ได้มีอะไรมากแต่
คำนะ
ใช่ของเขาแบบคำพูดเขาแบบจะ
ใช่ใช่
อืม
มันทำให้ไปสู่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะเป็นแบบนำไปสู่
ใช่ ไม่คิดว่าจะได้แบบพูดอะไรแรงๆขนาดนี้ ในซีรีส์อะค่ะก็เป็นเรื่องแรกที่ได้พูดอะไรแบบนี้ออกไป
ครับ
ซึ่งก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับพี่นุชชี่เหมือนกัน ก็เป็นครั้งแรกที่แบบรอแบบติดตามที่จะร่วมงานกับพี่นุชชี่แล้วก็เป็นอย่างที่หวังเลยว่ามันเหมือนได้อะไรกลับไปจริงๆ เหมือนเป็นแบบวิชาใหม่ๆอะไรเงี้ยสำหรับตัวหนูที่เป็นแบบตัวละครที่แบบเฮ้ยไม่ได้ออกเยอะมากเท่าพี่ๆหนูยังแบบได้เยอะเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจที่เห็นตัวละครพี่ออฟแบบคือหนูดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่พี่ออฟเล่นอะไรเงี้ยแบบว่ามันดูแบบแปลกตาออกไป
อืม
แล้วก็ดูพี่ออฟแบบตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ ดูแบบพัฒนาตัวเองแบบขึ้นเยอะมาก ไม่ว่าทั้งแบบว่าร่างกายแล้วก็แบบการแสดงหนูว่าหนูดีใจแทนพี่ๆมากกว่าค่ะ จริงๆจริงๆจริง
แต่ว่าตั้งแต่ถ่ายเสร็จอะ ผมเพิ่งมาเจอเอมี่วันเนี้ย
อืมใช่
ครั้งแรกนะตั้งแต่ถ่ายเสร็จอะเราตั้งแต่อ๋อนู่นนี่นั่นนั่นเขาหายไปเลยเขาแน่นๆเขาแน่น
ใช่ ใช่ก็คือเล่นกับพี่ออฟพี่กันมา หลายเรื่องมากแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอพี่ออฟเลยแต่
ๆอืม ใช่เจอน้อย
ดีใจที่ได้มาเล่นกันอีกครั้ง แล้วก็เหมือนกันค่ะที่เล่นกับพี่กันก็ดีใจทุกครั้งสนุกแล้วก็ตลกใช่แบบว่าพี่กันน่ารักมากเลย
ครับ หมายถึงหน้า
ไม่
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ใช่หมายถึงหน้าหมายถึงแบบอารมณ์เป็นคนอารมณ์พี่กัน
โอเคสนุกสนานอะไรอย่างงี้
เขาเป็นคนอารมณ์ด
ใชี่
ใช่ใช่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วก็แบบโอ้ relax เหมือนแบบมากองนี้หนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นเล่น
ใช่
เขาอยากเห็นเราเล่นเป็นเพื่อนกันอีกนะดูเป็นเพื่อนที่แบบ
รับส่ง โอ้ยได้เลยค่ะหนูขอเป็นเพื่อนพี่กันตลอดไปละกัน
เป็นเพื่อนกับกันมากี่เรื่องแล้วอะ
ไม่เป็น
เรื่องแรกเป็นพี่
เรื่องแรกเป็นพี่
อ๋อตั้งแต่เป็นพี่ไอ้
พี่กัน
ใช่
break up ใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เออ
เทนนี่
ฝึกงานเทนนีเทน
trainee
เทนนี่เทนนี่เทนนี่ทุก
นี
ใช่
คน อันนี้ไลฟ์อยู่ปะ
trainee ละ
ไลฟ์
ตายตายกูตาย
อ่ะ
trainee trainee ครับ
trainee trainee อันนั้นเป็นพี่สาวพี่การ
ใช่
ครับ
เรื่องนี้มาเป็นเพื่อน
สองเรื่องแล้ว
แต่เรื่องหน้าเขาเป็นน้องแล้วกันนะน้อง
เออดีดีไป
เออ
สาวนะหรือไม่ก็เป็นมือที่สาม
ได้
เอ
เอ้
เฮ้ย
้ย
ยมี
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
สนุกละสนุกละ
น่าสนใจน่าสนใจ
สนุกละสนุกละ
แล้วก็ดีใจค่ะเห็นตัวละครดิวด้วยรู้สึกว่าแบบอุ๊ยดิวไม่ว่าจะเล่นกับแบบกับพี่กันก็รู้สึกว่าอุ้ยเคมีน่ารักนะคะ เป็น
ขอบคุณมากฮะ
นะคะ <laughs> แล้วก็เคมีกับเจเจก็โอ้ยน่ารักแบบว่า
จริงจริง
รู้สึกว่าแบบอุ้ยทำไม
น่ารัก
ใช่น่ารักหนูรู้สึกเหมือนแบบเหมือนตัวการ์ตูนสองตัวยืนคุยกันอะไรเงี้ยน่ารักมากคือแบบทุกคนดูแตกต่างอย่างพี่โตก็แตกต่างไปเลยแบบว่าโอ้โหมีบล็อกตาดำ
เราเคยเจอกันไหมนะใน
อืม
เจอ
เจอ
ค่ะพี่ถึงใช่ถึงพี่จะไม่ประทับใจหนูก็ไม่เป็นไรหนูประทับใจพี่นะ
เจอหนึ่งรอบ
โอ้
ใช่ใช่
เอาใหม่งั้นเดี๋ยวผมกลับไปที่ผมใหม่
ใช่รู้สึกว่าตัวละครทุกตัวดูแตกต่างออกไปจากแบบที่เคยเล่นก็ดีใจแทนทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ยอมเลยไหม
ปะปี
อ่ะผมเหรอ
ไม่รู้สึก
ครับ
อ๋อหรือปะปีพูดแล้ว
ผมเหมือนพูดไป
เมื่อกี้รวมๆอ่ะ
อ๋อรวมๆอันนี้
อ่ะพูดอีกพูดอีก
อ๋อก็ดีใจที่ได้ทำงานกับทุกคนครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออ เป็นหนังที่ออกมาดีมากๆเลยครับมันแบบคือบทดีผู้กำกับดีแสงดีภาพดีทุกอย่างดีหมดเพื่อนนักแสดงก็ดีหมดเลยมันเลยแบบ เป็นอีกแบบเรื่องนึงที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้เล่นแล้วก็ คาดว่า มันจะทำให้ทุกคนแบบกลับมาดูได้อะคือมันไม่จำเป็นต้องดูตอนนี้ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหนังมันดีจริงอ่ะคนจะอยากกลับมาดูมันผมอยากให้เรื่องนี้เป็นแบบนั้นครับแล้วก็แบบว่า อยากให้พี่นุชชีมาด้วยตอนนี้มายังครับ
ได้รับคำชมหรือยัง
อ๋อยังไม่มาไม่เป็นไรครับผม
ได้เจอแล้วได้รับคำชมหรือยังเห็นบอกรอก่อน
ยัง เลยโอ้โหเขาไม่ชมฉันหรอกจ้า เราจะด่าประจำครับ
เขาด่าเพราะเขารัก
ใช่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 เราชอบไปกวนเขาไง
อืม
อาการไป
เหมือนกัน
ครับก็เอาจริงๆก็ ดีใจมากๆสำหรับ cast ทุกคนเลยทั้งหมดทุกคนที่เล่นเรื่องนี้เพราะกันรู้สึกว่าเราแบบว่าพอมาเล่นเรื่องนี้แล้วกันก็รู้สึกสบายใจมากๆทุกครั้งที่เราไปกองแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ได้ทำงานอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนพออยู่กับเอมี่กันก็สนุกก็จะเป็นอีก
อืม
feel นึงอะไรเงี้ยพอมีดิวเข้ามามีเจเข้ามามันก็เป็นอีก feel นึงมันสนุกในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับก็เอาจริงๆ ตลอดเราทำงานประมาณกี่เดือน
ประมาณ 3-4 เดือนครับ
3-4 เดือนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่ากำลังโอเคอะไรเงี้ยแล้วพอมา on แล้วรู้สึกว่ามันเร็วมากจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบว่าติดตามตั้งแต่ EP แรกจนวันนี้ก็จะเป็นบทสรุปของ Burnout Syndrome แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนใครที่ยังไม่ดูเนี่ยอย่างที่บอกไปก็ สามารถลองมาเข้ามาชมใช่ลองเข้ามาชมดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆครับ
ดูย้อนหลังได้
ดิวฮะ
เดี๋ยวนะถามว่าอะไรนะ
ความรู้สึกหลังจากจบแล้ว
ความรู้สึก
ที่ได้เล่นกับพวกเราทั้งหมดเลย
อ๋อโหดีใจมาก
เออ
โกหก
มันจะโกหกได้ยังไง
เอาพูดความจริงถ้าดีใจ
ความดีใจมันมีอยู่แล้วมันก็เห็นอยู่แล้วนี่มันก็ยิ้มตลอด
โอเค
ใช่แต่ก็ดีใจครับที่ได้เล่นอยู่ในเรื่อง ที่มีทุกคนนะครับแบบเนี้ย
แบบเห็นไหม
เป็นแบบ
เอาวิเคราะห์มาเลยอ่ะยังไงแต่ละคนยังไงอันไหนอ่ะ
อ่ะลอง
เริ่มจากโตก่อน
อืม
คือ คือ ลึกเลยดีกว่า ก็อย่างพี่โตก็ดีใจที่ได้ร่วมงานนะครับคือรู้สึกว่าแบบประทับใจ ใน ตัว character ที่เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็น character ที่ ถ้าเป็นมนุษย์จริงๆก็มีนะพี่ที่เป็นสนิทแบบเนี้ยแล้วพี่ที่ก็อยู่ที่ร้านหรือว่าอาจจะไม่ได้พี่ทางสายเลือดแต่ก็เป็นพี่ที่เราแบบไว้ใจอย่างเงี้ยเรื่องพี่โตก็ดูเป็นแบบพี่ผมจริงๆได้ก็เป็นความรู้สึกที่แบบน่าจดจำอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ได้เล่นกับพี่แล้วก็ได้เจอ
อืม
character แบบนี้เหมือนกันครับ เอมี่เหรอ
อืม
มัน
ก็
ลำบากแล้วลำบากแล้ว
พูดจริงด้วยมันพูดจริงด้วยมันพูดทุกคนจริงว่ะ
ก็เหมือน ไม่เคยร่วมงานเลยมั้ย
ไม่น่าจะไม่เคยค่ะ
ครั้งนี้ก็ได้ร่วมงานกันครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้เข้าเยอะ
ค่ะ
แต่ก็ประทับใจตอนที่แบบดูซีรีส์ออกมาผมรู้สึกว่าตัวละครเอมี่ครับ ที่เล่นออกมานะครับ ดูเหมือนอยู่ใน โลก burnout มากที่สุดครับ เพราะว่าเหมือนสำเนียงเอมี่เขาดีอะภาษาอังกฤษอะ
พวกกูแย่เลย กูแย่ไปเลย
ไม่คือ โอเค
อ่ะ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 
คือด้วยความเรื่องมันเป็นธุรกิจมันเป็นร้อยแบบ
อืม
โอเค
ทำธุรกิจหมดเลยแล้วก็เป็นการคุยเกี่ยวกับ AI อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบอย่างพวกเราทุกคนโอ้ดูเป็น character สุดๆแต่ตัวละครที่จะอยู่ในโลกเนี้ย น่ารู้สึกเอมี่จะเหมือนสุด
อืม
อืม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 
คือเอาให้คิดไปในทางบวกนะครับ
อืม
คือในมุมที่ผมดู Burnout นะครับ เอมี่เหมือนสุดเพราะแบบ ด้วยสำเนียงจังหวะแล้วก็ภาษาอังกฤษวิธีการคิดแล้วก็
อืม อืม
character ที่ดูแบบ เป็นคนเก่งจริงๆอะครับ
อืม
คนอื่นก็เก่งนะแต่ว่าแบบ
อืม
อะไรดีวะครับก็เป็นประมาณนั้นก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้เราอยู่ได้เราอยู่ได้
ได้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  อ่ะ
ก็คือ
เอมี่จบยัง
ใช่ก็ ก็หลักๆก็คือชื่นชมแล้วก็ประทับใจ
อ่
โอเค
แล้ว
โอเคโอ
า
น่าจะเล่นดีเกินจนแบบผมรู้สึกว่าตัวละครเอมี่ก็ยังอยู่ในนั้นอ่ะ
เค
อืม
อื ม
ค่ะ
อ่ะ
ส่วนพี่ออฟ มันจะเสียเวลาไหมครับหรือว่า
ไม่เสียเลยอะไรเท่านี้
ไม่โอ้โหทุกคนเขาชอบเขายิ้มกันหมดเลยเนี่ย
เขาอยากฟัง
ดีใจที่ได้ทำงานพี่ออฟมากเลย
มีพวกกูมาบึ้งอยู่ ขอบคุณครับ
จริงๆเพราะว่าแบบ รู้สึกว่าแบบส่วนตัวนะครับก็ รู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนมี character มากครับ แบบเวลาก็ประทับใจตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนที่ต้องวาดการ์ตูนนะครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่พี่ออฟผมก็อาจจะวาดออกมาได้ไม่ได้เท่ขนาดนี้นะ
ว้า
อืม
พอเป็นการ์ตูนนะครับ
วมาแล้วมาแล้ว
อืมขอบคุณ
เป็นไงล่ะ
inner
ครับ
เป็นไงล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย character อย่างเงี้ย
แต่หน้าปกคนใส่แว่นเท่กว่าครับ
อืม
อะไรนะครับ
ใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าของพี่ bad ไง
อ๋อใช่แต่
ของผมมันอยู่ในรูปในทางอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับต่อได้เลยครับดิว
อืม
ดีใจครับแล้วก็ส่วนตัวผมอย่าง
ครับ
ผมชอบดูการ์ตูนอยู่แล้วแล้วก็ชอบดู character อะไรเงี้ยดีใจที่ได้เล่นกับพี่ออฟเพราะว่าแบบพอเล่นออกมาแล้วสุดท้ายพอดูในจอดูมันมีความเป็นแบบ character การ์ตูนญี่ปุ่นที่มันจะมีสองตัวที่อยู่คนละด้านเลย
อืม
เรื่องดีใจที่ได้อยู่คนละด้านกับพี่ออฟเหมือนกัน ได้ ไม่ได้บอกว่าด้านไหนไม่ดีนะแต่แบบ ที่เข้าใจใช่ไหมว่าแบบ
ไม่เป็นไรไม่เนี่ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
ถ้าตัวละครเนี้ยมันสุดทางอีกตัวหนึ่งมันก็จะโดดเด่นอะไรเงี้ยครับก็คือดีใจที่ได้แบบร่วม
อืม
ได้เห็นถึงแบบความเป็น partner เป็นคู่กัดคู่เคมีอะไรเงี้ยครับดีใจมาก
ครับ
อืม
เหมือนกันครับ
ครับ
จริง
อ่ะ
อืม
ๆพี่กัน
ต่อเลยต่อเลย
สวัสดีฮะ
<laughs> สวัสดีฮะ
อ่าเร็ว
ดีใจครับผมนี่คือพี่กันคือระดับปรมาจารย์
โอ
นี้่
ย
คือแบบ อย่างแรกก็คือเคารพครับ
เอาดีๆเร็ว
ไม่แต่รู้สึกเคารพจริงๆคือเอา พูดอาจจะเวอร์ไปนะแต่ว่าแบบก็ดีใจที่พี่กันแบบเป็น นักแสดง GMM เหมือนกันเพราะว่าแบบ คือเวลาแบบมันมีเรื่องเปรียบเทียบอะไรแล้วแบบพอยกพี่กันไปมันชนะตลอดเนี่ยเรื่อง
อ่
อ่
นักแสดงพี่เข้าใจใช่ไหมแล้ว
าโอเค
า
มันเป็นภูมิใจแบบดีใจครับแล้วก็คือถ้าได้เล่น ซีนกับพี่อะไรอย่างเงี้ย คือด้วยตอนถ่ายมันก็ทำให้ผมออกมาดีได้ก็เพราะพี่เพราะบางทีแบบ ในหัวผมก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่าแบบเข้าไปแล้วคือซึมซับสิ่งที่แบบพี่กัน
เขาส่งมาดีเขาส่งมา
ส่งมาแล้วผมพอรับเรื่องมาทั้งหมดก็คือโอเคมันไปเริ่มถ่ายได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ดีใจที่แบบแค่ได้อย่างน้อยแบบถ่ายสมมติถ่ายด้วยกันแล้วแบบร่วมซีนเนี่ยคนแบบ คนรู้ฝีมือพี่กันอยู่แล้วแค่ร่วมซีนแล้วพอไปได้แบบไม่ได้มีคนว่าอะไรก็ ผมก็ดีใจแล้วครับ ก็ดูแบบเอ้ยคือพอไหลตามไปได้ไม่ได้ดูแตกต่างมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูแบบ drop เกินก็ดีใจมากครับ จริงชื่นชม ขอบคุณครับ
โอเคเอามาสุดท้าย
โอ้โหนี่
อันนี้ชมก็ได้ด่าก็ได้ได้หมดเลย ได้หมดเลย
ไม่รู้
ชมหรือด่าได้แต่
ตอนเล่นไม่รู้แล้วว่ามันบทหรืออะไรอ่ะ
เร็วๆแล้ว
แต่ว่าอะไร
คือมันเล่นเป็นเพื่อนกันบ่อยเกินนะครับ
อืม
แล้วตอนเล่นมันก็ไม่รู้ว่าแบบว่าที่นี่กู
ชีวิตจริงหรืออะไร
ใช่มันไม่ต้องทำอะไรครับ
อืม
มันเหมือนเล่นเป็นเพื่อนกันปกติแต่ก็ ดีใจเพราะว่า ความจริงที่ได้ AJ เป็นเพื่อนพอรู้สึกว่าเหมือนผู้ใหญ่เขาก็มองว่าแบบเอ้ย เหมือนเขาเคยถามนะครับว่าแบบ ใครจะมาเล่นเป็นเพื่อนเราแบบเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็นึกอยู่แล้วเขาก็บอกว่าก็น่าจะมี AJ กับ JJ มั้ง เพราะคนอื่นพี่นึกไม่ออกอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่า ในมุมผมก็คือเพราะมันเคมีมันเข้ากันด้วยมากด้วยอะไร แล้วก็เหมือน ชอบตอนที่แบบ คือมันเล่นดูแบบไร้สาระตลอดใช่ไหมแต่ว่าพอถึงซีนที่แบบต้องเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยในมุมก็แบบเฮ้ยมันก็ช่วยกันได้นี่หว่ามันก็ไม่ได้โยนไม่ได้ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
แต่
ความเป็นเพื่อนนี้มันก็ส่งเสริมการทำงานกันครับ รวมๆดีใจหมดเลย พี่นุชี่ด้วยขอบคุณมาก
อ่ะไลฟ์เอเจอะไรกันครับ
ครับผม
อืม
อันนี้เอาเร็วๆนะ
เออ
ไม่คือส่วนตัวผมรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนนะครับมี character ที่แบบเด่นมากๆอะไรเงี้ยพอมาเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าทุกคนเขาเล่นถึงกันหมดเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยครับผมแล้วก็ หลายๆคนผมเคยร่วมงานมาแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนเขาเก่งอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจะมีบางคนที่ผมยังไม่เคยร่วมงานก็อย่างเช่นพี่ออฟแต่ว่าใช่อย่างพี่ออฟอันนี้ใช่ไม่เคย
ไม่เคยครับแต่ว่าไปเจอกันในแบบ safe house
ใช่
ใช่ครับ
คือผมก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเป็นยังไงเนี่ยแต่พอมาเจอ ไม่หมายถึงว่ารู้แล้วว่าพี่เขาแบบ ไม่พี่เขาน่ารักไงครับพี่เขาน่ารักแล้ว
ตรงไหน
พวกเธอต้องการอะไรเหรอจ๊ะ
พอมา แล้วพอมาร่วมงานจริงๆก็ ไม่แปลกใจครับว่าทำไมทุกเรื่องที่พี่เขาเล่นมันดีอะไรเงี้ยเพราะพี่เขาเก่งจริงครับผม
แต่เรื่องนี้เราเองก็ได้โชว์ซีนดราม่าที่แบบ
อืมใช่ใช่
อ๋อครับผมใช่ครับก็เรื่องนี้เหมือนแบบว่าเป็น character ที่มันต้องแบบว่ามีจุดแตกต่างกับเรื่องที่ผ่านมานิดนึงครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมก็ทำได้ก็รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจตัวเองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างพี่เอมมี่ก็เรื่องแรกเหมือนกันครับ
ทำได้ดีเลย
อืม
ใช่ก็รู้สึกว่า พี่เขาก็เก่งเหมือนกันคือเอาจริงๆคือเก่งทุกคนครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจดีใจจริงๆครับผม
ตอน EP 9เราทิ้งไว้ก็ขมน่าดูเหมือนกัน เหมือนจะไปได้สวยแต่ก็เอ๊ะยังไง
ครับ
เข้าสู่
เขาเป็นคนเลือกไงต้องให้เขาจัดการเขาต้องเป็นคนปิดเรื่องนี้หรือเปล่า
เหมือนจะเลือกแล้วแต่ก็ยังไม่เลือกนะมันยังไงสิ
ยังไงสิ
ก็ จบ
ยังไงสิ
EP 9มันก็จะดูแบบว่า เออ มันยังไงนะปะปี
มันเหมือนแบบจะกลับไปคุยหรือว่าจะเลือกเราหรือว่าจะไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เหมือนเราจะให้เขา ให้ไปเขาช่วยให้ลบใช่ไหมครับ เรื่อง AI ใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
เรื่อง AI เนาะ
แค่เรื่อง AI
ใช่ครับใช่แค่นั้นเฮ้ยไม่ก็ต้องติดตามดีครับ
เออ ก็ไปดูว่าวันนี้วันนี้จะใช่เรื่อง AI ด้วยไหมเอ้ย AI ด้วยไหมคืออะไรก็มี AI ด้วยมีเกี่ยวกับ AI ด้วยใช่ครับ ใช่ แต่ว่า ก่อเขาก็ทำจีระไว้ไง ตอนนี้แต่ใช่แต่วันนี้ทุกอย่างก็จะสรุปแล้วครับพี่ก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
สรุปแล้วครับพี่
สรุปแล้วครับพี่
พี่เดี๋ยวทุกอย่าง
ใช่
จบแล้วพี่
ให้มันจะสรุปวันนี้ครับ พี่คิดกันว่าไงล่ะครับ
คิดว่าไงคิดว่าเศร้าปะหรือว่าคิดว่าสมหวัง หรือคิดว่าแบบติดคุกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอมันจะมีสิ่งนั้น
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องดูครับ
บางคนอาจจะเชียร์ก็ได้
เชียร์ให้ติดคุกเหรอ
พี่เอา AI ไปเรียนป่าต้องโดนแล้ว
EP 9แล้ว เราคิดว่าเพื่อนเราเนี่ยเราอยู่ทีมไหน เออเพราะตอนนั้นคุณออกตัวไว้เยอะอยู่นะตอนแรกๆอ่ะ
คือเราก็ต้องเราทีมเพื่อนเราไง
อ่า
คือเราทีมเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนรักใครเราก็ได้หมดได้หมด
อืม
แต่ถ้าใจอะใจอะ
ใจเหรอ คือถ้าตามนิสัย character มันก็เรามันก็ชอบคนชั่วๆไง
อย่างที่เขาแนะนำในเรื่องไงครับมึงมันชอบคนชั่วๆ
ใช่ ใช่คือเราก็เออเราก็หนีไม่พ้นใจตัวเองมันก็ต้องลงเอยกับคนชั่วๆมันเข้ากับเราดี
อืม
เราใจ
ครับ ไม่รู้
ไม่รู้รอดู
วันนี้ก็ติดตามตอนจบเนาะ
ครับ
ฝากกันค่ะมีอะไรขอบคุณแฟนด้วยไหม
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยนะครับ ที่ติดตามเรื่อง Burnout Syndrome เพราะรักคนหมดไฟนะครับ ก็ซีรีส์นี้มันจะแบบดีไม่ได้ถ้าไม่มีคนดูครับ มันจะไม่เติมเต็ม มันจะไม่เต็มอะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ต่างๆทำพูดถึงต่างๆ หรือว่าให้ความสนใจกับเรื่องนี้ครับ ก็ดีใจนะ เอาจริงๆเป็นหนังที่เราก็ทุกคนในที่นี้ภูมิใจในเรื่องนี้มากๆครับ ก็ฝากติดตามสำหรับวันนี้ด้วยครับ Burnout ภาวะรักเอ้ย Burnout Syndrome ด้วยครับ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ทาง iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ iq.com ครับผม
โอเค ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณนะคะฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ